ไหนๆคุณก็รู้แล้วอะ ฉันว่า เราจบกันดีกว่า เราเลิกกันเลยไหม ฉันรู้สึกว่า ตั้งแต่ฉันคบกับคุณมาเนี่ย ชีวิตฉันก็ยิ่งตกต่ำมากกว่าเดิม
ถึงมันจะไม่ได้เยอะแต่มันก็ยังได้นะ
นี่ขายหมูปิ้งเนี่ยมันจะได้วันละเท่าไหร่ ร้อนอะ โอ๊ย วันๆอะขายแต่หมูปิ้งรายได้ก็ไม่ดีไปไหนก็ไม่ได้ไปเนี่ย
นี่อายคุณจะบ่นทำไมเนี่ย เพราะเราไม่มีไงเราถึงต้องดิ้นรน ถึงมันจะไม่ได้เยอะแต่มันก็ยังได้นะ
นี่ขายหมูปิ้งเนี่ยมันจะได้วันละเท่าไหร่ บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคุณยังไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันเลย
เอาเถอะนะอายคุณจะบ่นไปหน่อยเลยขายต่อเถอะ
ขายไปคนเดียวเถอะฉันไปละ บอกสิ
นี่อายคุณจะไปไหนอะ
ฉันจะไปเดินเล่นกับเพื่อน
อายเดี๋ยวก่อนอายอาย
สวัสดีจ้ะพี่บี ฉันขอซื้อหมูปิ้ง10 ไม้จ้ะ แยกเป็น2 ถุงนะ
โอ้ตอง10 ไม้เลยเหรอนี่ทำไมวันนี้กินเยอะจังอะ
พอดีว่าฉันเผื่อไปกินตอนเที่ยงด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวรอก่อนนะ
จ้า
10 ไม้ใช่ไหม
ใช่2 ชุดนะพี่
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวรอก่อนนะ เรียบร้อยแล้วหมูปิ้ง2 ชุด
ขอบคุณจ้า
100 บาทจ้ะ
โอเค พี่บีแล้ววันนี้เนี่ยพี่บีมาขายคนเดียวเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
โอ้โหขยันจังเลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
จะตอง โอ้ คนเดียวกินได้10 ไม้เลยวะ หมดถาดเลย ไอ ไปไหนมากลับบ้านซะเย็นเลย
ฉันก็ไปเดินตากแอร์เย็นๆไง
เดี๋ยวไอช่วยเอาถ่านเนี่ยไปเก็บให้พี่หน่อยนะ
เฮ้ยนี่อะไรของพี่เนี่ยฮะ ฉันเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆนะยังจะมาใช้ให้ฉันทำอะไรอีก พี่ก็ทำไปเองสิ เนี่ยฉันเพิ่งไปทำเล็บมา เดี๋ยวเล็บฉันหักหมดจะทำยังไงล่ะ
อาย ไม่ใช่เพราะว่าหมูปิ้งนี่เหรอที่ทำให้อายมีเงินไปทำเล็บแบบเนี้ย
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากเลย ฉันเบื่อ
เดี๋ยวก่อนอายอาย หมูปิ้งไหมครับ หมูปิ้งนะครับไม้ละ10 บาทครับหอมๆเลยเนี่ยครับ
สวัสดีจ้าพี่บี
อ้าวตอง วันนี้จะเอากี่ไม้ดีจ๊ะ
ฉันเอาหมูปิ้ง2ไม้แล้วก็ข้าวเหนียว1จ้ะ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะ
จ้า
หมูปิ้ง2ไม้ใช่ไหมได้เลย
นี่พี่บี พี่อายแฟนพี่อ่ะเขาไปไหนหรอ
สงสัยน่าจะยังไม่ตื่นอ่ะเมื่อคืนกลับบ้านดึกเลยเขาไปเยี่ยมแม่อยู่ที่ชานเมืองอ่ะสงสัยจะเพลีย
อ๋อ ก็ไปเยี่ยมแม่จริงๆเหรอพี่
ก็จริงสิตอง
งั้นพี่ดูนี่สิ
อะไรตอง มันจริงเหรอตอง พี่ ขอบใจตองมากนะที่ตองมาบอกพี่อะ พี่มันโง่เองแหละ ที่ไปหลงรักเขาอ่ะ ยังไงตองก็ช่วยส่งคลิปนี้พี่ด้วยนะ
ได้จ้ะพี่ พี่ก็อย่าคิดมากนะ
อ่ะ หมูปิ้งได้ละ
ขอบคุณจ้าเท่าไหร่อ่ะ
30 บาท อายจะไปไหนอะ
ฉันก็จะไปเดินเล่นกับเพื่อนอะ
คุณคิดว่าผมโง่เหรออาย ผมเนี่ยทำเพื่อคุณนะแต่ดูคุณทำกับผมสิ บอกว่าจะไปหาเพื่อน แล้วนี่มันอะไรอะ
คุณนายครับ คุณนายจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ผมจะได้บอกให้เขาเช็คบิลเลย
อายไม่อยากกินอะไรแล้วค่ะอายอยากจะไปดูกระเป๋ามากกว่าค่ะ
แล้วถ้า ดูกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันต่อดีครับ
แหม ถามแบบเนี้ยอยากจะไปที่ไหนล่ะคะ
งั้นผมว่า ผมจะชวนคุณอายเนี่ย ไปดูหนังที่ห้องผม คุณอายว่าดีไหมครับ
หนังอะไรเหรอคะ
อ๋อ เป็นหนังสงครามอะครับ
สะดวกค่ะ นี่ ไหนๆคุณก็รู้แล้วอะ ฉันว่า เราจบกันดีกว่า เราเลิกกันเลยไหม ฉันรู้สึกว่า ตั้งแต่ฉันคบกับคุณมาเนี่ย ชีวิตฉันก็ยิ่งตกต่ำมากกว่าเดิม
อาย ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ล่ะ ผมทำอะไรผิดเหรออาย
พี่ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ แต่พี่แม่งกระจอกว่ะ นี่ พี่ลองนึกสภาพดูนะ ว่าถ้าฉันไปกับเพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนฉันรู้ว่าแฟนฉันเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งเนี่ย ฉันแม่งโคตรอายเพื่อนเลยว่ะ ที่มีแฟนแบบเนี้ย ฉันว่านะ เราจบกันแค่เนี้ยแหละดีแล้วเพราะว่า ไม่ได้อะ ไปแล้วนะ
อายเดี๋ยวก่อนอายอาย
พี่ไม้คะ
ไอ คุณมาได้ไงครับเนี่ย
ก็มาหาพี่ไม้ไงคะ
อ้อเหรอมาหาผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะก็ฉันเนี่ยเป็นเมียพี่ไม้แล้วไงคะ แล้วก็ต่อจากเนี้ยเราก็ไม่ต้องคบกันหลบๆซ่อนๆแล้วนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยเลิกกับแฟนเรียบร้อยแล้ว พ่อค้าขายหมูปิ้งแบบนั้นน่ะฉันฝากชีวิตไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ดีแล้วครับ ไอ้คนขายหมูปิ้งกระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะอย่าไปคบกับมันเลย
ไปกันดีกว่าค่ะ
อาย อายอย่าไปกับเขาเลยนะเรากลับบ้านกันเถอะ
นี่ พี่มาได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่กลับไปหรอกนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าพ่อค้าขายหมูปิ้งแบบพี่เนี่ย มันไม่มีอนาคตเลย
นี่ไอ้น้อง ผู้หญิงเขาไม่เอาแล้วเนี่ยน้องยังจะตามตื้ออยู่ได้ พี่ว่าน้องเนี่ยกลับไปขายหมูปิ้งของน้องแบบเดิมเถอะ นะ ผู้หญิงเขาไม่เลือกเขาไม่ชอบหรอกไอ้คนขายหมูปิ้งจนจนกระจอกกระจอกอย่างเงี้ย
จริงค่ะพี่ไม้ นี่ ฉันเนี่ยไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกับพี่หรอกนะ พ่อค้าขายหมูปิ้งแบบคุณเนี่ยฉันฝากชีวิตไว้ไม่ได้หรอก ทำงานน่ะ เจอแต่ควันเหม็นก็เหม็น ไปกันเถอะพี่ไม้
กระจอก
ไปค่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณสองคนใช่คนที่นัดสัมภาษณ์งานวันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมไม้เองครับที่นัดไว้วันนี้เหรอครับ
งั้นคุณสองคนตามผมมาเลยครับ
ได้ครับ
เออท่านประธานครับ
อืม
คนที่นัดสัมภาษณ์เป็นผู้จัดการมาแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับท่านประธาน ผมมาตามนัดที่จะมาสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับ ตำแหน่งผู้จัดการสาขาครับแล้วก็คุณอายเนี่ยเขา จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับตำแหน่งพนักงานขายนะครับ
สวัสดีครับ คุณอาย คุณ
นี่ พี่บี นี่บริษัทพี่เหรอคะ
เออเนาะ
ครับ
แผนงานแฟรนไชส์หมูปิ้งที่จะส่งออกประเทศออสเตรเลียเนี่ยเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับผมได้ส่งคุณจิมผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศไปคุยเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ โลกมันกลมจังเลยนะครับ แต่คนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอเนี่ยกลับได้เจอ
มันคงเป็นความคิดถึงนะคะ เลยทำให้เราเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ฉันขอโทษนะคะพี่บี ที่เคยทิ้งพี่บีเนี่ยไปอยู่กับ ไอ้ผู้จัดการแบบเนี้ย ชีวิตฉันเนี่ย มันก็ไม่ได้สุขสบายเลยค่ะ แต่
เนี่ย คุณอาย คุณอย่ามาพูดเอาดีเข้าตัวไปหน่อยเลย วันนั้นเนี่ยถ้าผมไม่คบกับคุณเนี่ยผมก็คงไม่ถูกไล่ออกจากที่ทำงานเก่าหรอก
นี่ คุณมาพูดแบบนี้กับฉันได้ไงคะ
นี่ ผมว่า ไม่สมควรที่จะมาทะเลาะในบริษัทของผมหรอกนะครับ ผมว่าคุณสองคนเนี่ยออกไปทะเลาะกันที่หน้าบริษัทผมยังจะดีกว่า เพราะบริษัทผมเนี่ย ต้องการคนที่ทำมาหากิน โอกาสเนี่ย มีไว้สำหรับคนที่อยากได้มันจริงๆเท่านั้น เชิญพวกคุณสองคนออกจากบริษัทผมดีกว่านะครับ เชิญครับ
แม่งโคตรซวยเลย